สวัสดีค่ะ พบกับคิดยกกำลังสองในวันศุกร์นะคะ เราพบกับดรสมเกียรติ ตั้งกิจวานิชจากสถาบันวิจัย TDRI วันนี้มาลองฟังปรัชญาทางการเมืองของนักปรัชญาด้านการเมืองชื่อดัง Michael Sandel ที่ได้มากล่าวปาฐกถาในประเทศไทยเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานะคะว่าเขามีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินและการเมืองที่ผูกพันกันอยู่ในทุกๆวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องของปรัชญานะครับที่ต้องคุยกันเรื่องนี้ทั้งๆที่ปกติคิดยกกำลังสองนะครับเราจะคุยกันเรื่องของนโยบายสาธารณะนโยบายของรัฐแต่ที่หยิบยกเรื่องของแนวคิดหรือว่าปรัชญามาคุยกันก็เพราะว่าสุดท้ายแล้วนโยบายมันเกิดมาจากแนวคิดนั่นแหละครับวันนี้ขอคุยกันเรื่องเงินไม่ใช่พระเจ้านะครับซึ่งเป็นหนังสือที่
ค่ะ
Michael Sandel นะครับศาสตราจารย์อยู่ที่ฮาร์วาร์ดเขียนไว้นะครับในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับทางหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
Coles Round Table แล้วก็ทาง TDRI นะครับได้เชิญอาจารย์ Sandel ขึ้นมาเลคเชอร์อาจารย์ Sandel นั้นเป็นนักปรัชญาก็จริงถือว่าเป็นนักปรัชญาที่ถูกเรียกว่าเป็นนักปรัชญา rock star นะครับเหมือนกับนักร้องเพลงร็อกเลยคือไปเที่ยวเลคเชอร์แล้วก็มีคนเต็มเวทีไปหมดแล้วก็สนุกสนานกับการบรรยายของอาจารย์มากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือฟังดูแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าการที่ปรัชญาแล้วจะทำให้คนมาร่วมฟังได้มากขนาดนี้รวมทั้งหัวข้อเงินไม่ใช่พระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งเหมือนกัน
ใช่ครับอาจารย์ Sandel นะครับได้เปิดโจทย์ที่น่าสนใจว่าพวกเรายอมรับได้ไหมกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น ที่จอดรถในห้างสรรพสินค้าทุกวันนี้นะครับจะกันที่พิเศษไว้สำหรับสมาชิกบัตรทองบัตรพลาตินัมของธนาคารโน้นธนาคารนี้ก็แปลว่าในห้างมีคนสองประเภทนะครับมีคนอภิสิทธิ์กับคนธรรมดาอย่างนี้รับได้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ก็คนที่ถือบัตรแพลตินัมก็ได้ที่จอดรถดีๆไปคนที่ถือบัตรธรรมดาหรือไม่มีบัตรก็วนหาที่จอดกันเอาเอง
ใช่ครับหรือนะครับเราเอาเงินไปเป็นของขวัญปีใหม่เนี่ยเหมาะสมกันหรือเปล่านะครับมีการศึกษาทางเศรษฐศาสตร์นะครับพบว่าจริงๆแล้วเมื่อคนเราได้ของขวัญไปนะครับก็พบว่าของขวัญนั้นมีคุณค่าสำหรับคนที่ได้รับไปถ้าตีเป็นเงินจะต่ำกว่าที่มูลค่าของที่ซื้อมานะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีกว่าก็คือเอาเงินสดให้ไปซื้อของเองเลยดีกว่าหรือเปล่าวิธีนี้ยอมรับกันได้หรือเปล่าก็น่าคิดนะครับหรือมีการจ่ายแป๊ะเจี๊ยะนะครับให้ลูกได้เข้าโรงเรียนพูดเป็นภาษาตลาดก็คือเอาสตังค์ไปซื้อที่นั่งของเด็กนะครับให้ลูกได้เรียนในโรงเรียนวิธีแบบนี้เรายอมรับกันได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมืองไทยก็ใช้กันอยู่เยอะนะครับหรือไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ลูกไม่ค่อยขยันอ่านหนังสือเราอยากให้ลูกเราได้ดีในอนาคตเราก็เอาสตังค์ไปจ้างลูกว่าถ้าอ่านหนังสือจบกี่บทกี่บทพ่อจะให้เงินเท่าไหร่
ค่ะ เท่านี้
วิธีแบบนี้ ดีหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
หรือใช้วิธีที่ว่า ถ้าเกิดมีใครกระทำความผิดนะครับเป็นคนจนก็ติดคุกไปแต่ถ้าเป็นคนรวยมีเงินประกันตัวออกมาก็ไม่ต้องติดคุก
ค่ะ
เราก็จะรู้สึกว่า ชักจะยอมรับไม่ได้แล้วหรือเปล่าว่า สังคมที่ใช้เงินใช้ตลาดเป็นหลักนั้นเป็นสังคมที่เท่าเทียมกันหรือไม่และตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือในอเมริกามีแล้วนะครับคนที่ประกาศ ขายพื้นที่ที่หน้าผากของตัวเอง
ค่ะ
ไปใช้ลงโฆษณาได้
อืม
แล้วก็คิดเงินกันนะครับวิธีแบบนี้เรายอมรับได้ไหม
ค่ะ
คุณจิรชตายอมรับได้ไหมครับวิธีแบบนี้
ค่ะ ดูเหมือนว่าเงินมันจะแทรกซึมไปในทุกอนูของการดำรงชีวิตไปแล้วนะคะอาจารย์
ถูกต้องครับศาสตราจารย์ Sandel พยายามจะบอกเราว่าทุกวันนี้เงินและก็กลไกตลาดแทรกซึมเข้าไปในชีวิตของเราความสัมพันธ์ของคนเรามากขึ้นมากขึ้นทุกทีคำถามก็คือเราควรยอมรับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มากน้อยเพียงใดนะครับศาสตราจารย์ Sandel สรุปไว้น่าสนใจนะครับฟันธงอย่างนี้นะครับว่า ตลาดนะครับคือการแลกเปลี่ยนกันนะครับระหว่างผู้ใหญ่สองคนใช้เงินใช้ทองแลกเปลี่ยนกันมันไม่ใช่เพียงสถาบันทางเศรษฐกิจคือไม่ใช่ว่าซื้อขายกันแล้วจบกันแค่นั้นแต่ตลาดยังได้กลายเป็นสถาบันทางการเมืองด้วยเพราะว่าเป็นการตัดสินใจว่าใครจะได้ทรัพยากรอะไรยกตัวอย่างเช่นนะครับโรงเรียนมีที่จำกัดแต่ลูกของใครจะได้เข้าเรียนในโรงเรียนกลไกตลาดได้เข้ามาตัดสินแล้วด้วยเงินแป๊ะเจี๊ยะเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใครมีเงินกว่าก็อาจจะได้ที่เรียนไป
ใช่ครับแล้วก็ตลาดยังเป็นสถาบันทางวัฒนธรรมด้วยที่กำหนดค่านิยมของคนในสังคมยกตัวอย่างเช่นการจ้างลูกเรียนหนังสือนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ลูกได้เงินพ่อแม่แล้วก็จบกันส่งมอบงานไปแต่ยังแฝงไปด้วยค่านิยมอีกด้วยนะครับว่าต่อไปทำอะไรต้องมีเงินมาแลกหรือไม่นะครับเงินเท่านั้นคือคำตอบหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการกำหนดค่านิยมของสังคมด้วย
ค่ะ ค่ะ
Sandel จึงตั้งคำถามว่าเราควรยอมรับกลไกตลาดมากน้อยขนาดไหนนะครับรัฐและสังคมสามารถช่วยกำกับช่วยควบคุมตลาดได้นะครับยกตัวอย่างนะครับกรณีที่ถ้าเกิดตลาดหรือธนาคารนะครับไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างดี
ค่ะ
รัฐก็เข้ามากำกับดูแลตลาดจะปล่อยให้ธนาคารไปปล่อยกู้ใครซีซัวตามกลไกตลาดอย่างเดียวนั้นขืนไปปล่อยกู้และ เอ็น พี แอล เยอะๆเจ๊งขึ้นมาสุดท้ายก็มาเดือดร้อนประชาชน
ค่ะ ก็สะเทือนมาถึงประเทศอยู่ดีค่ะ
มาเดือดร้อนเศรษฐกิจของประเทศรัฐก็เข้าไปกำกับดูแลตลาดเราก็รู้สึกว่าความคิดแบบนี้ก็ยอมรับกันได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราพึ่งรัฐเยอะเกินไปนะครับ ก็เสี่ยงเหมือนกันว่ารัฐก็อาจจะล้มเหลวไม่แพ้ตลาดเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีประเทศไทยนี่แหละครับรัฐเข้าไปแทรกแซงตลาดข้าวเข้าไปเป็นผู้รับซื้อข้าวเป็นคนขายข้าวซะเองตลาดข้าวก็พังไปนะครับ เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจและก็ยังมีค่านิยมติดมาด้วยก็คือต่อไปจะทำอะไรไม่ต้องเลือก ดูว่าสินค้าไหนเหมาะสมแต่ดูว่ารัฐบาลจะส่งเสริมตัวไหนและคอยพึ่งรัฐตลอดไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือประชาชนชุมชนก็สามารถควบคุมตลาดได้นะครับเช่นถ้าเราเห็นบริษัทไหนไม่ดีนะครับเราก็บอยคอตเราก็คว่ำบาตรเช่นบริษัทไหนทำน้ำมันหกเรี่ยราดนะครับเราก็อาจจะบอยคอตว่าไม่ซื้อสินค้าบริษัทนั้นอย่างนี้เป็นต้นสังคมก็มีส่วนร่วมในการกำกับตลาดได้
ค่ะ
แต่ก็น่าคิดนะครับถ้าอยู่ใน
ก็มีคำถามเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
สังคมอย่างในประเทศไทยที่ระบบอุปถัมภ์เต็มไปหมดนะครับปล่อยให้กลไกสังคมเข้ามายุ่งบางครั้งก็คือ
ค่ะ
ใช้เด็กฝากโดยใช้เส้นเข้าไปนี่ก็เป็นกลไกสังคมแบบหนึ่งแต่เป็นกลไกสังคมแบบอุปถัมภ์ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันบางกรณีอาจจะแย่กว่ากลไกตลาดเสียด้วยซ้ำแป๊ะเจี๊ยะอย่างน้อยเด็กได้เข้าไปเรียนโรงเรียนยังได้สตังค์แต่ว่าถ้าฝากเด็กเข้าไปเผลอๆไม่ได้อะไรเลยโรงเรียนก็ไม่ได้เงินด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็อาจจะทำให้สังคมนั้นมีกลไกที่อ่อนแอขึ้นก็เป็นได้นะคะอาจารย์
ครับประเด็นที่ว่านี้นะครับถ้าจะสรุปไปแล้วเรื่องปรัชญาที่คุยกันฟังดูยากเพราะว่าปัญหาจริงมันยากไงครับมันไม่มีสูตรสำเร็จสูตรเดียวที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับแต่ประเด็นสำคัญที่ศาสตราจารย์
ค่ะ
Sandel ยกขึ้นมาก็คือพวกเรานะครับควรจะถกเถียงกันมากขึ้นว่าเรายอมรับบทบาทของตลาดและเงินมากน้อยเพียงใดมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันล้ำเส้นเกินไปแล้วยอมรับไม่ได้บ้าง
ค่ะ
และถ้ามีการตกลงกันได้ในสังคมนะครับก็จะเป็นขอบเขตการทำงานของตลาดที่จะเหมาะสมมากขึ้นนะครับ เราควรจะเลือกใช้เครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นตลาดกลไกของรัฐกลไกของสังคมอย่างเหมาะสมนะครับที่สำคัญก็คือต้องไม่ยึดถือเครื่องมือใดๆว่าเป็นจุดหมายเป็นอุดมการณ์ในตัวมันเองในประเทศไทยมีทั้งคนที่บอกว่าถ้าตลาดทำอะไรแล้วถูกทุกอย่าง กับบางคนที่บอกว่าถ้าได้ยินคำว่าตลาดแล้วของขึ้นเลยยอมรับไม่ได้เลยก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ผมเสนอว่าเราควรจะดูเป็นทีละเรื่องทีละเรื่องไปเพราะมันไม่มีเรื่องง่ายๆให้เราใช้สูตรสำเร็จสูตรเดียวนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะใช้กลไกตลาดนะครับในกรณีที่เหมาะสมนั้นเราก็ต้องระวังด้วยนะครับว่ากลไกตลาดไม่ไปทำลายค่านิยมของในสังคมด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับยินดีครับ